เตรียมโบกมือลาสิ้นปีนี้ ปิดตำนาน 67 ปี ขนมแมวดำ ขนมวัยเด็กยุค 90 เมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2566 ได้กลายเป็นที่ฮือฮา เมื่อทางเพจผู้บริโภคได้ออกมาโพสต์ภาพขนมแมวดำ หรือหมากฝรั่งแมวดำ ขนมในตำนานของเด็กยุค 90 พร้อมเขียนแคปชั่นว่า ตำนานทรงแบดย่อมมีวันสิ้นสุด และใส่อีโมจิน้ำตาไหล ติดแฮชแท็กผู้บริโภคว่าไง โดยในภาพคือขนมแมวดำ หรือหมากฝรั่งแมวดำ พร้อมข้อความที่เขียนว่า โบกมือลาสิ้นปีนี้ ปิดตำนาน 67 ปี ขนมแมวดำ โดยขนมแมวดำหรือหมากฝรั่งแมวดำนั้น เป็นหมากฝรั่งที่ผลิตโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดโรงงานลูกกวาดเทสตี้ ผลิตสมัยที่ก่อตั้งบริษัทเมื่อปี 1956 หรือ 67 ปีมาแล้ว จนกลายเป็นขนมยอดฮิตของเด็กยุค 90 ลักษณะของหมากฝรั่งเป็นทรงกระบอก คล้ายกับบุหรี่ใส่กล่องบรรจุภัณฑ์สี่เหลี่ยมคล้ายซองบุหรี่จึงทำให้เด็กๆยุคนั้นเอามาเล่นสวมบทบาทต่างๆสำหรับรสชาติของขนมแมวดำหรือหมากฝรั่งแมวดำนั้นรสหอมเย็นจากกลิ่นมิ้นท์และนม ท่ามกลางคอมเมนต์ที่หวนคิดถึงวันวานรสชาติแห่งความอร่อยในวัยเยาว์ทั้งยังมีความทรงจำมากมาย บางรายถึงกับคอมเมนต์ว่าต้องรีบหาสะสมก่อนสินค้าจะเลิกผลิตเลยทีเดียว